สิริมงคลกับตัวเองมีสิ่งที่ดีงามเข้ามาในครอบครัวในเพ็ญเดือนสิบสองปีนี้นะครับ
ครับก็อนุโมทนาสาธุอนุท่านทุกคนด้วยจะเป็นดาบซื้อกระทงหรือจะปิดทองไหว้พระหรือจะเป็นนะทำบุญกระเบื้องนะครับทุกจุดนะครับขออนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกคนด้วย
ครับผมปีนี้วัดตำรวจเราเรามีท่าน้ำมีกระทงใบใหญ่นะครับไว้ถ่ายเซลฟี่นะครับเรามีป้ายชื่อวัดตำรวจนะครับให้แสงสีสวยนะครับพี่น้องประชาชนนะครับก็ไปเซลฟี่หลังจากลอยกระทงถือกระทงแล้วนะครับเอารูปไปอวดนะครับเอารูปไปอวดคนที่บ้านนะครับว่าปีนี้วัดตำรวจเรานะครับเขาจัดงานประเพณีลอยกระทงสื่อสารนะครับได้สวยงามรับรองว่าปีหน้า
นะครับ ครับ ครับ โอ้ ครับ โอ้ ครับ
อะไรวะ
พี่น้องประชาชนก็คงจะไม่ลืมวัดตำรวจเรา
เออที่ไหนดีนะครับ ยาลง
เจอไหนอ่ะ